ไปต่อที่คู่ต่อไปดีกว่าคุณผู้ชมคะสำหรับหนุ่มไบร์ทแล้วก็หนุ่มวินนั่นเองนะคะ ครั้งนี้เนี่ยเขากับโคจรมาละมาเจอกันนะคะ รู้สึกยังไงบ้าง รวมไปถึงเห็นบอกว่าไบร์ทเนี่ยซื้อของขวัญพิเศษให้กับหนุ่มวินด้วยจะเป็นอะไรแล้วเขาชื่นชอบแค่ไหนไปฟังกันค่ะ
โอ้ตั้งแต่ตั้งแต่ต้นปีก็ยังไม่มีเลยนะ
อืม
สำหรับของผมนะยังไม่มีเลย อันนี้เป็นงานแรก อันนี้เป็นงานแรกของ
<laughs>
ได้ไหมเสียงได้ไหม
ครับ ก็อย่างถ้าของผมล่าสุดก็เพิ่งจะได้มีอีเวนต์ครับเป็นของเอ่ออีกที่หนึ่งแต่ว่าอันนั้นอันนั้นเป็นอีเวนต์เดี่ยวแต่อีเวนต์คู่แบบนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันในรอบ
ครับ อ่า อืม ครับ
เป็นปีเหมือนกัน
เป็นปีเป็นปีครับ
ใช่ครับ
ก็นี่เป็นอีกงานหนึ่งที่ได้เจอแฟนๆเขาเรียกว่าเป็นตัวเป็นตนก็พูดยังไงครับ เป็นคน <laughs> เป็นตัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีใจครับดีใจครับเปใช่คือ เราก็เราก็แอบลุ้นนะว่าเขาจะให้อะไรเรา เพราะเราเราเองเราก็ยังคิดไม่ถึงเหมือนกันว่าเราอยากได้สิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็มีบ่นๆบ้าง แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้ แต่ว่าเหมือนเขารู้ใจเลยก็
ก็
จัดให้ผมเลยครับ
ถือว่าเลือกได้ดีครับไม่คือผมเห็นผมเห็นว่าแบบคืออย่างพวกผมทำงานไงครับเวลาเราอ่านบทอ่านอะไรเราก็ใช้ iPad อยู่แล้วแต่ผมเห็นว่าของน้องแบบค่อนข้างมีอายุแล้ว ประมาณหนึ่งคิดว่าน่าจะต้องถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนรุ่นได้แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยมองว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เขาได้ใช้งานจริงทุกวันแล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่เขาอยากได้อยู่แล้ว
มีอายุแล้ว มีอายุแล้ว ครับ ดีใจครับดีใจคือมันเป็นของที่เราอยากได้อยู่แล้ว แล้วเราได้ใช้ทุกวันอยู่แล้วครับ แล้วก็เหมือนเขารู้ใจอ่ะ แล้วก็เอามาให้ผมได้ก็ดีใจมากขอบคุณมากครับ
ใช่ใช่จริงๆผิดแผนนิดนึงครับจริงๆเรา เราไม่ได้ตั้งใจจะไปสบายที่นั่นแต่ว่าด้วยช่วงนั้นแบบน้องไม่สบายพอดีแล้วเราก็ ด้วยคิวด้วยอะไรเงี้ยเราเราเราว่างแค่วันนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยอ่ะงั้นไปหาที่โรงพยาบาลเลยดีกว่าได้ไปเยี่ยมมันด้วย ครับ
ก็ให้ของขวัญนะคะเป็น iPad นั่นเอง ซึ่งหนุ่มวินก็บอกแหมรู้ใจจริงๆนะเพราะว่าเขาก็ใช้
อืม
iPad ทุกวันอยู่แล้วนะ รวมไปถึงคุณไบร์ทก็มองถึงว่าอ๋อใช้มาแล้วมันเก่าแล้วเออก็ต้องเปลี่ยนให้ใหม่นั่นเองอ่ะต่างฝ่ายก็ต่างขอบคุณกันนะคะ
อืมใช้นานแล้ว
รวมไปถึงก็แฮปปี้มากๆเลยที่ได้มาออกงานอีเวนต์คู่กันค่ะ
อืมสักพักแล้วนะที่เราไม่ค่อยได้แบบว่าเห็นเขาออกงานคู่กันเนาะนะคะคิดถึงคิดถึงนะ
เห็นคู่นี้เนาะ ค่ะ